อันนี้เป็นสเต็ก
บ้านแบบนี้
นี่สเต็กสเต็ก
อันที่เขา
ผัดซีอิ๊วนะคะผัดซีอิ๊วนี่เป็นตะแสบนะคะ ผักนางอางาใบมะกรูดหอบลงไปนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะ จะพาทำต้มยำปีกไก่นะคะ ดูเครื่องไปดูเครื่องมา สะดุดตาที่ครก <laughs> ครกน้อยนะคะครกซื้อที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่มาจากสวนหมดทุกอย่างเลยนะคะผักนางอางานะคะ พี่น้อง นี่ละค่ะ คุณภาพชีวิตล้วนๆค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องย่างมาเอาบักเขือนะ <laughs> ย่างมาเอาบักเขือนะคะ มันอยู่ใต้ต้นบักฮุงเก็บไว้ให้มันเข้าโฮมไงค่ะบักเขือเสียไปคัดแพ็คใส่ถุงนะคะ ก็เลย นี่ ในบักฮุงไปนั่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ของหวานประจำสวนนะคะหอมหอมนะคะ มะละกอฮาวายจ้าหอมมันอันนี้มันหอมเหมือนแคนตาลูปนิดนึงนะคะ จะเอาไปนั่นะคะขึ้นใส่โดซาเล้งนะคะนี่ <laughs> จะขึ้นเมียบ้านละค่ะสิไปเก็บของไว้สิให้กับเขาต่อนะคะเมื่อยเมื่อยหิวข้าวละจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ ลงไปนะคะแล้วก็ตำลงไป อันนี้เครื่องตำเองนะคะเนี่ย ทำแบบบ้านๆค่ะไม่ซีเรียส ต้มยำบ้านนะคะต้มยำปีกไก่บ้านๆค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ ทำกับข้าวห้ามซีเรียสนะคะเพราะว่าทำกินเองค่ะ อร่อยในแบบตัวเองตลอดจ้าค่ะสีสัน นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ แซ่บๆนะคะนี่เดี๋ยวตักไปกินก่อนเด้อจ้า สุกแล้วนะคะนี่ จะแซ่บค่ะ ต้มยำปีกไก่ น้ำใสนะคะ เครื่องปรุงบ้านๆค่ะพริกขิงข่าตะไคร้นะคะ จบเซตที่สวนเลยค่ะไม่ต้อง พึ่งพาตลาดค่ะ ถ้าปลูกได้นะคะถ้าปลูกไม่ได้ก็ต้องซื้อค่ะมันจำเป็นค่ะนี่ ไปเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะแล้วล่ะค่ะอันนี้เห็ดเป็นข้าวราดแกงนะคะมากินแบบนี้ <laughs> มากินให้มันเป็นราดแกงมันจะค่อยนัว ต้มยำปีกไก่นะคะมันนี้ขึ้น หอมเครื่องค่ะ เครื่องทุกอย่างมาจากสวนค่ะหอมมากเดี๋ยวสิฝ่ากินก่อนนะคะสิฝ่าเดี๋ยวไปแพ็คผักแล้วก็ส่งผักนะคะ เดี๋ยวบ่ทันค่ะ บริษัทของเรานะคะ ล้างผักล้างหญ้านะคะใบมะกรูดต้องล้างนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะค่ะ นี่ค่ะ แมงลักก็มีนะคะเราจะแพ็ค ให้มันสะอาดสะอาดนะคะ เปิดกล่องออกมาประทับใจว้าวนะคะ ถ้าทำเกลือกระลาดไปก็เปิดกล่องออกมา ป๊าดกูเสียดายเงินทำตัวคำอุทานคำแรก นี่ค่ะ เราต้องทำให้มันดีๆนะคะ แมงลักไทยนะคะ พี่น้องปลองปลาย เรา แล้วก็จุ่มน้ำไว้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บริษัทของเรานะคะน้อยๆนะคะ แต่มีครบนะคะ จะแพ็คแล้วนี่ อันนี้คือแพ็คเสร็จนะคะ นี่จะเอาลง ลงอันนี้เอาหมกเคี้ยลนวะ แล้วก็อันนี้ นี่จะขึ้นมาแทนได้พี่น้อง บริษัทเขา นี่นะคะ กะเพรา3กะเพราเพิ่นสั่งเท่าไหร่ 4กะเพรา4เราแถมให้ไปเลยค่ะ5นะคะแถม ไม่เอาเปรียบคนค่ะ ตัวบาป นี่ ให้เพิ่นไปเลยนะคะ ให้เพิ่นไปหมดเลยนะคะ มีอันนี้แพ็คให้พร้อมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จัดที่เราพูดก่อนเนาะ อันนี้เลื่อนออกไป อันนี้บอกว่า เขาบอกว่ามะเขือ2 โล อันนี้ด้วยค่ะมะเขือ2 โลนะคะ อุ้ยแบบพริกนะ มะเขือ2มะเขือพวง แล้วก็ขอแถม แมงลักกับกะเพราก็จัดไปให้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเจ้าหนึ่งนะคะ เจ้าสอง โอ้ยแต่มันจะหมดไหมล่ะ ใส่พริกอันนี้ เจ้าสองนะคะพริก พริก3 โล เดี๋ยว เอาอันแถมให้เพื่อนก่อนข้างล่าง อันนี้แถมมะเขือไปนะคะ แถมให้เพื่อนข้างล่าง พริก3 โล ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเจ้าหนึ่ง ออสการ์ ออสการ์ สวัสดีครับหรือยัง ลองสิ
สวัสดีครับ
อุ้ยวันนี้มาม่ามารับออสการ์ไปส่งผักใช่ไหมไปส่งผักไหม
ใช่
อุ้ยต้องรับเด็กนะคะ รับเด็กหมดทุกคนก่อนนะคะ นี่อยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
Mi amigo Oscar.
นี่ค่ะ นี่นะคะ ตุงน้อง มาขายผักนะคะ ของเต็มมือเลยค่ะนี่ได้กำไรหลายๆค่ะ <laughs> ทุกคนซื้อขนมเยอะไหมเนี่ย
ไม่มันไม่ใช่
เงินกำไรผักหายหมดเลย นี่ นี่ค่ะร้านพุ่นนะคะ ไปส่งกัน มา มาม่าคิดว่าแมวออกไม่ได้เมื่อกี้ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ นี่ค่ะปุ้ยสินค้าค่ะบุญยาง เรียบร้อย แต่บริมัดนะคะ เพราะว่าไอ้น้ำมันไหล เดี๋ยวมันเอา อุ้ยอุ้ยเก็บเงียอีก ระวังระวังนี่ค่ะบักเขือพ่วงบักยางนี่ค่ะ กับพ่อนาเพิ่นค่ะนี่อุ้ยร้านยางสวย โอด เบตเตอรี่กับสิเมิด นี่ นี่ค่ะ พอได้ส่งได้หยังเพิ่นจ้า ไป เอา เออ เออเมื่อแล้วนะคะ <laughs> บ่เมื่อต้องมีอยู่เรื่อยจ้ะ เอาลูกค้า คุณลูกค้าซื้อขนมมาสุดทางเลยค่ะ ตั้งแต่ขายผักมาแต่รอคิดเตโนเงินขายผักหมดแล้ว <laughs> แต่รอคิดเตโนคุณไหม เออมินิมาร์ทอยู่ใช้กระแวะอยู่หันไหม เออ เอาคุณลูกค้าวันนี้มากินอะไรคะ หืม มากินปัน ไม่ต้องรออาหารด้วย อย่ากินเยอะ เป็นไรนะหมูเท่าปวดกากาเหรอ
อะไร
อันนี้เป็นสเต็ก
ได้อย่างนี้
นี่สเต็กสเต็ก
อันที่เขา
อันไหนสีขาว บาสอร่อยไหมสเต็กน่ะสเต็ก ไก่สเต็ก มันร้อนแบบหมูเท่า ร้อนเหรอ อือฮึ
ใช่
ใช่ เป่าเลย
ไม่ดีบ้า
อ่ะชิมสิอร่อยไหมหนึ่ง สองสามชิม
กินช่วย
เหมือนอะไร พัดนี่ค่ะพัดซีอิ๊วนะคะวิลูกค้า VIP นะคะ แวะทุกร้านค่ะนี่ มาส่งผักสาวเดียวเงินหมดเลย <laughs> เอออันนี้ค่ากับข้าวนะคะ อันนี้ค่าผักนะคะ เราเอามาแลกกัน
เอาพริกไปแลกกินเขาสิ
เออเอาบิลมาแลกกินข้าวนะคะ เอาขอบคุณอันลุงวุฒิกับน้าต้าเร็ว ขอบคุณครับไปเร็วต้องมีมารยาทนะ กลับบ้านลูก กลับแล้วหึ